เช้านี้อาจารย์ได้มีโอกาสเปิดดวงของน้องที่สักลายมือมานะครับ เห็นชัดเจนเส้นลักษณะดีมาก ทุกอย่างครบหมดองค์ประกอบทุกอย่าง โดยเฉพาะเส้นอุปถัมภ์ แต่น้องดันไปสักลายมือมานะครับ คือคนถ้าเป็นดวงมนุษย์นะสักได้นะครับ แต่บางน้องเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มกันดวงชะตาชีวิตนะครับ ก็ได้สอบถามแล้วน้องเคยฝันเห็นองค์เทพที่องค์นี้ไหมน้องก็บอกว่าบ่อยนะครับ ตั้งแต่สักลายมือมาชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับ จากที่เคยมีเส้นอุปถัมภ์เคยมีคนอุปถัมภ์เคยจับเงินเป็นว่าเล่น แต่สุดท้ายตัวเองก็ต้องมาก้มหน้าก้มตาใช้กรรมนะครับ โดนเอารัดเอาเปรียบจากคนอื่นอีกนะครับสองก็คือคนอุปถัมภ์ก็เคยที่เคยมีก็ทยอยหายไปอย่างเงี้ยนะครับ การสักลายมือแน่นอนนะครับมันคือหลักการเหมือนเราปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ทางราชการหรือเอกสารสิทธิ์ทางชีวิตเรานะลายมือมันจะเปลี่ยนตามการกระทำของคนหนึ่งคนนี่แหละครับมันจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเรา มันคือแผนที่ชีวิตนะครับเราไม่สามารถอย่างเช่น เราไม่มีเส้นอุปถัมภ์เนี่ยเราจะไปสักยังไงก็ไม่มีทางแล้วมันเป็นแต้มบุญเก่านะครับอย่างอาจารย์ดูลายมืออาจารย์ครับแล้วทำไง หนูจะถึงจะรวยขึ้นคืออาจารย์ดูเวลาดูลายมืออาจารย์จะดูตามพื้นดวงนะครับว่าดวงเราช่วงอายุเท่านี้เท่านี้ต้องระวังนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ถึงขั้นแบบว่าอาจารย์ดูแล้วทำให้หนูกลับจากคนจนแล้วมารวยได้มันไม่ได้ครับเพราะแต่ละคนมันมีกรรมของตัวเอง การที่จะทำให้กรรมเราดีขึ้นเขาเรียกว่ามันเติมน้ำดีเข้าไปในน้ำที่มันเป็นน้ำขุ่นอยู่ในแก้วนะครับ ก็คือกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้นะด้วยการสร้างกรรมใหม่เข้าไปนะกรรมดีกับกรรมชั่วไม่สามารถทดแทนกันได้ แต่เราสามารถเติมน้ำดีเข้าไปในแก้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะค่อยๆดีเองเทพเทวดาก็จะค่อยเห็นว่าเรากระทำจริงนะครับ เดี๋ยวเขาก็ลงมาช่วยเหลือเขาก็จะผ่อนเขาเรียกผ่อนหนักเป็นเบาเองเนาะใครอยากดูว่าตัวเองนะดวงชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ไหนจะโดดเด่นนะครับช่วงอายุเท่าไหร่ถึงจะดีอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมกับดวงชะตาชีวิตเรานะสามารถทักมาดูดวงกับอาจารย์ได้ค่าครู199 บาทเริ่มต้นนะครับก็ทักที่ ID Line ที่อาจารย์แปะไว้ให้ได้เลยเนาะ